ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือก โครงการครูดีในดวงใจครั้งที่ 20 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน สายงานครูผู้สอน ระดับประถมศึกษา เพื่อขอรับรางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 20 ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวศศิธร ปนัสโส เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 อายุ 36 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 อายุราชการ 6 ปี 9 เดือน รายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบประเมินครูดีในดวงใจของนางสาวศศิธร ปนัสโส ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนหนองเลาเหล่าอิหมัน ดังนี้ค่ะ ตอนที่ 1 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อผู้เรียน ให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์ สร้างความรู้สึกเป็นมิตร เป็นที่พึ่งพา โดยการให้ความเป็นกันเองกับศิษย์ รับฟังปัญหาของศิษย์ และให้ความช่วยเหลือกับศิษย์ ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียนและเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ เพื่อให้ผู้เรียนยึดถือและนำไปปฏิบัติตาม ข้าพเจ้ามีความรักและความศรัทธาในอาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครูด้วยความเต็มใจ โดยการแสดงออกด้วยความชื่นชม และเชื่อมั่นในอาชีพครู ด้วยตระหนักว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ ข้าพเจ้าให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนในทางสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในคุณธรรม สร้างสามัคคีในหมู่คณะ ข้าพเจ้ามีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครอง ระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตอนที่ 2 ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ รวมทั้งสร้างสรรค์พัฒนาผลงาน หรือกระบวนการปฏิบัติงานตามเป้าหมายที่ยากและท้าทายอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้เรียน ไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้แสดงออกอย่างเต็มความสามารถ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ข้าพเจ้าทำหน้าที่ครูที่ปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ โดยข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป ข้าพเจ้าออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการพัฒนาองค์กร และพัฒนาวิชาชีพ จากความรู้ที่ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนาเจ้ามีความรู้ความสามารถในการออกแบบ
ข้าพ
และจัดจำหน่ายการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เป็นหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร ดังนั้น ข้าพเจ้าได้เลือกใช้เทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ที่จะช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ โดยพิจารณาจากมาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์บริบทของชุมชน บริบทของโรงเรียน และวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ข้าพเจ้า มีการใช้และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาการสอนให้เหมาะสม ทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนมากขึ้น ข้าพเจ้า มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ข้าพเจ้า มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อสนองจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และนโยบายของโรงเรียน ข้าพเจ้า จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความปลอดภัยของผู้เรียน ได้ดำเนินการจัดการชั้นเรียนที่มีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน ข้าพเจ้า มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทาง วิธีการเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตอนที่ 3 การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า ใช้หลักคุณธรรมนิติธรรมในการปฏิบัติงาน ปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดจากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกคน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอย่างสุจริต ตรงไปตรงมา ไม่มุ่งหวัง หรือแสวงหาประโยชน์อันมิควรได้เพื่อตนเอง หรือบุคคลอื่น ใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการ ใช้หลักความมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียน เพื่อนครู ผู้ปกครอง ชุมชนและท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการรับรู้ เสนอความคิดเห็นการจัดการเรียนรู้ และปฏิบัติงานด้านอื่นๆของตนอย่างสม่ำเสมอ ใช้หลักความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน ได้ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน และนักเรียนในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น การจัดการรายได้ของครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 4 การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตร รางวัลเหรียญทองแดง ในการสอบแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปี 2563 นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตร การประกวดโครงงานสุขภาพนักเรียน ระดับเขต จากศูนย์อนามัยที่ 7 จังหวัดขอนแก่น นักเรียนได้รับรางวัลที่ 2 การประกวดวาดภาพ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย เนื่องในโอกาสวันดินโลก ปี 2564 จากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้รับคัดเลือกพิจารณาเป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเข้าประกวดรางวัลในระดับภาค ผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับเกียรติบัตรรางวัล คุรุชน คนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทดีเด่นระดับเงิน และระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 และ 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเกียรติบัตร ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับเกียรติบัตร รางวัลโครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประเภทครูดีเด่น ระดับดี ประจำปี 2564 ได้รับเกียรติบัตรผู้ดำเนินโครงการ อย.น้อย ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2565 ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณของวิชาชีพครู โดยการแบ่งปันเรื่องราว ความประทับใจที่มีต่อครูดี ผ่านภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอ ตามโครงการจรรยาบรรณสู่ครูดีเพื่อเด็กดี ประจำปี 2563 สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ได้ติดตามรับชมการนำเสนอ ผลการดำเนินงานณที่นี้ สวัสดีค่ะ